รสนะ
ดีมาก
ต้องบอกเลยว่าแกงเขียวหวานรสชาติดีจริงๆ
วัตถุทรงกลม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีช พินิจนะครับ กับรายการวัตถุทรงกลมครับ และวันนี้เรา
รสชาติดีนะเป็นอาหารที่แบบ รสชาติไม่ได้หนักเกินไปแล้วก็อร่อย สำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบอะไรที่แบบ จัดจ้านมากกินแบบสบายๆเบาๆอ่ะ
ไข่โอเคนะ แต่ว่า มันจะจืดอะครับ ถ้ายังไงก็กินกับแกงก็จะน่าจะเข้ากัน
ใช่
นี่แกงเขียวหวานนะแล้วไว้เราขอชิมบ้าง
รสนะ
ดีมาก
ต้องบอกเลยว่าแกงเขียวหวานรสชาติดีจริงๆ
จะบอกว่า มันเหมือนแกงเขียวหวานแบบทั่วไปเลยอ่ะมันไม่เหมือนแกงเขียวหวานเห็ดอ่ะ
ใช่แล้วน้ำแกงเขาเข้มข้น
ใช่น้ำแกงเข้มข้นมาก อันนี้แนะนำเลยนะเรากินคู่กับไข่เจียว แล้วก็รสชาตินะครับที่เนี่ยเขาจะเพื่อสุขภาพสังเกตไหมว่ามันจะแบบ ไม่หวานเค็มมันอะไรจนเกินไปจนทำร้ายสุขภาพเนาะ
ใช่
นี
อันนี้
่
เป็นเมนูเด็ดมากเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องกินถ้าใครไม่ทานเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึงที่นี่
จริง น้ำพริกเห็ดนะ
เป็นไงรสชาติ
กลมกล่อมกลมกล่อมแล้วก็มีเผ็ดนิด
แล้วเราชอบมาก เราชอบมากเลยคือมีขมิ้นขาว
ๆอ๋อนี่คือขมิ้นขาวเหรอ
เราเป็นคนที่ชอบกินขมิ้นขาวกับน้ำพริกคือร้านนี้เขาจะมีผักแก้มผักแหนมมาให้
เออ
ซึ่งมีขมิ้นขาวด้วยซึ่งเราชอบมากเราดีใจมากเลยอ่ะซึ่งน้อยมากที่จะเจอเนาะ
ที่อื่นไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราลองชิมดูซิว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร อืม
จะเผ็ดนิด
อร่อยอร่อย
ๆเนาะ
พอกินกับขมิ้นขาวแล้วมันเข้ากันเพราะว่าขมิ้นเขาจะมีความเผ็ดซ่าอยู่ในตัว แล้วบวกกับรสจัดจ้านของน้ำพริกมันทำให้เรารู้สึกแบบ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะแบบอร่อยอยู่ในปากอ่ะ
อ๋อมันอวนอยู่ในปากเลย
อืมอร่อยอยู่ในปาก
อันนี้ขนมจีบ ขนมจีบดีไม่มัน
ใช่ไหม
เป็นขนมจีบที่แบบหมูกับเห็ดผสมกัน
อืม
อร่อยอร่อยมีรสชาติในตัวขนมจีบด้วยนะครับอันนี้ทอดมัน
ชิ้นใหญ่มาก
ใช่อยู่ชิ้นใหญ่มากแล้วสีสันก็น่ากิน
ใช่ คือจริงๆจะบอกว่าถ้าไม่สั่งเป็นกับอย่างเงี้ยมันมีอาหารจานเดียวด้วยเป็นพวกสปาเกตตี้เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นสปาเกตตี้ซอสเห็ดต้องบอกแล้วว่าที่นี่เด่นเรื่องเห็ดจริงๆทุกเมนูจะประกอบไปด้วยเห็ดหมดเราก็สามารถ
ใช่มีอาหารจานเดียว และเห็ดเขาปลูกเอง
สั่งได้ใช่แล้วถ้าแบบเราสมมุติว่าแบบอยากจะกินเห็ดดอกนี้แล้วไปเด็ดมาแล้วคุณพี่ขาผัดให้หนูหน่อยได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อร่อยมาก
จริงเหรอตายแล้วตายละ
ทอดมันอร่อยมาก
แล้วเธอก็เอาดอกไม้มาวางบังข้างหน้าฉันเลยแล้วแบบเออกันซีนมากเลยอ่ะ
กันซีน หุยอร่อยมาก
ไหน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  อ่ะเราเป็นคนที่ชอบกินน้ำจิ้มเราบอกเลยว่าเราเป็นคนที่ชอบกินพวกน้ำจิ้มเครื่องจิ้มแต่นี่เดี๋ยวเราจะลองกินแบบที่ไม่จิ้มอะไรก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม ใช่ไหม
อืม
มันคือมันมีรสชาติอะของความเป็นทอดมัน
แต่มีความหอมของเห็ด
เห็ด ใช่ความใช
พอ่เรากัดเข้าไปเนี่ยเราจะได้รู้สึก กลิ่นของเครื่องเทศพริกแกงที่ใช้ทำทอดมัน
อืม ใช่
แต่มันก็จะมีกลิ่นของเห็ดออกมาซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเห็ดเลยว่ามันจะมีกลิ่น่เฉพาะตัวซึ่งมันหอมกลมกล่อมมากเลย
อืม ใช คือแบบอันเนี้ยว้าวมากเลยนะ
อืม
จะบอกว่าที่เราสั่งมานี่คือแบบเป็นดาวหมดเลยนะ
คือเมนูแนะนำของทางร้านทั้งหมดที่วางอยู่ตรงเนี้ยบอกเลย
อืม แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดสามอย่าง ที่เสิร์ฟมากับกุ้ง ที่เหมือนน่าจะไปทำการเหมือน grill อ่ะคิดว่า
ใช่ใช่
อันเนี้ย grill เนี่ยจะเป็นเหมือนย่าง
กริลกริลบนกระทะ
อ่ะเดี๋ยวขอชิมอันนี้แล้วกัน
ซึ่งเอาจริงสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยจานนี้จานเดียวคืออิ่มนะ
จริงแต่เราไม่อิ่ม
เออแต่เราไม่อิ่มไง
เราไม่อิ่ม
เราไม่อิ่มไงเราต้องสั่งเยอะ
ชิมน้ำจิ้มหน่อยนะจ๊ะ นี่
ๆเป็นไง
อืม อร่อยอร่อย
นี่เดี๋ยวลองเห็ดนี้
อันนี้น่าจะเป็นแบบนึ่ง
ใช่
อันนี้จะเป็นแบบผัด
เป็นนึ่ง
อืม
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย เดี๋ยวลองดูซิ สมคำล่ำลือไหม
เห็ดกรอบมาก คือแบบเห็ดแบบเคี้ยวแล้วก็แบบกรอบเลยอ่ะ
ต้องบอกเลยว่าที่เห็ดเขาเห็ดกรอบเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสดใหม่
อืม
มันสดใหม่จริงๆเพราะว่าเห็ดเขาปลูกเองเด็ดเองส่ดๆเลยเพราะฉะนั้นมันจะได้ในเรื่องของความสดใหม่จริงๆมันจะมีความแบบกรุบกรอบในตัวของเขาอยู่แล้ว
ใช อืม อร่อยมากอ่ะ กินเยอะแล้วเริ่มติดคอต้องกินน้ำก่อน
อืมที่นี่เขาก็มีเมนูเครื่องดื่มเนาะ ถ้าใครชอบแบบ กาแฟ
อืม
หรือพวก น้ำผลไม้หรือพวกชาอะไรอย่างเงี้ยก็ มีเนาะมีหลายเมนูเลยแหละ
ใช่มีหลายเมนูเลยแล้วการสั่งเมนูที่นี่เลิศนะสั่งจากแท็บเล็ต
แล้วก็
ทันสมัยมาก
เลิศ ถ้าคน low tech แบบดิฉันเนี่ย
ก็คืองงค่ะ
ก็จะงงมากเลยค่ะแต่ต้องบอกว่าที่นี่นอกจากอาหารอร่อยแล้ววิวก็สวยด้วยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากที่ที่เรานั่งกินเนี่ยบรรยากาศดีวิวด
อืม ใช่ บรรยากาศดีบรรยากาศดี ลมเย็นเวีอร์
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขอชิมเครื่องดื่มก่อนนี้เป็นอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ
อืมของเราเป็นโซดามิ้นท์เนาะ เดี๋ยวเราชิมเหมือนกัน
โอ้ยกาแฟโอเคอยู่นะ
อืมชื่นใจอ่ะ
อืมกาแฟดีกาแฟดีเป็นกาแฟสดแล้วก็อันนี้เป็นชาไทยอันนี้ตั้งไว้ละลายหมดแล้วเดี๋ยวต้องขอคนก่อน
อุ๊ยฉันยัง move on จากทอดมันเห็ดไม่ได้เลยอ่ะเธอ
ใช่ไหม ชาไทยหอมมันครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้หวานที่เนี่ยเขาจะเน้นรสชาติเพื่อสุขภาพ สังเกตดูว่าทุกอย่างเนี่ยจะไม่ได้แบบ หวานจนทำร้ายสุขภาพเกิน่ไปอ่ะเดี๋ยวเรามาขอตัวกินก่อนดีกว่า
ใช กินแล้วนะไม่รอแล้ว
โอเคไปเลยครับ อ่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการเก็บเห็ดนั่นเอง
โอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเห็ดอะไรเก็บได้หรือประมาณไหนเก็บได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องตามผู้เชี่ยวชาญมานะครับก็คือพี่จุ๊บนั่นเองครับสวัสดีครับพี่สวัสดี
ใช่ไหม อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่จุ๊บจะมาแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราต้องไปดูก่อนว่าเห็ดมันมีขนาดเท่าไหร่ถึงจะเก็บได้เนาะเราไปดูข้างในดีกว่านะคะ
ครับ ได้ครับไป
ใช่ นี่เราจะได้เข้าไปในโรงเพาะเห็ดเลย
อันนี้นะคะเป็นเห็ดภูฐานค่ะ
อ๋อเห็ด
อื
อ่าใช่
ภูฐาน
ม
ถ้าขนาดนี้ยังเก็บไม่ได้
อ
แต่ถ้าขนาดืโตกว่าเหรียญ10
ม
บาทเนี่ยเก็บได้ละ
อืม
นะคะ วิธีการเก็บนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะก็คือต้องเก็บหมดทั้งชุดของเขานะคะก็คือต้องโยกขึ้นโยกลงโยกซ้ายโยกขวาให้ออกมาทั้งรากทั้งโคนนะคะ
อ๋อ
อย่าใช้วิธีตัดนะคะบางคนไม่เข้าใจยังคิดว่า
เอากรรไกรมาฉับ
ตัดออกมาไม่ได
ไม่ได
้ใช่
เลยไม่ได้
้
อย่างเงี้ยค่ะให้ออกมาทั้งหมดแต่ว่าถ้ามีเศษ
เนาะ
อืม
ติดอยู่อย่างเงี้ยค่ะต้องเอาออกให้หมดโดยการที่ใช้ด้ามช้อนนะคะชุบแอลกอฮอล์นิดนึงแล้วก็สะกิดออกให้หมดไม่งั้นเขาจะเน่านะคะ
อ๋อครับ
อ๋อ
เพราะว่าชุดนี้เขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้ละนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องให้ความชื้นอะไรเขาต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อันนี้สอบถามนิดนึงครับอย่างถ้าเราอยากจะมาเก็บอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรา ต้องสอบถามทางเพจก่อนเนาะว่าแบบมีพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ออกมาตลอด
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามัน ถูกเพราะว่าเราอ่ะจะต้องแบบว่าให้ลูกค้าเนี่ยมาเก็บแบบช่วงเช้า
อืม
ตอนที่ช่วงเห็ดออกเยอะๆนะคะแต่ช่วงเนี้ยพอดีดอกเห็ดออกน้อยเพราะอายุของดอกเห็ดอะค่ะเขาเริ่มอายุมากขึ้น
ครับ อ๋อ อ๋อ
เขาระยะเวลาการออกดอกเขาจะช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากให้ลูกค้ามาแล้วไม่ได้เก็บเห็ดอย่างเงี้ยแบบมีเด็กบางคนมาแล้วแบบร้องไห้ไม่ได้เก็บเงี้ยค่ะเราก็เลยเออวันหลังต้องแจ้งนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ่า เออ เออถ้าไงก็สอบถามมาก่อนได้ที่เพจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเก็บดูเนาะ
ใช่ค่ะที่เพจค่ะค่ะ อันนี้คือนางนวลสีชมพูค่ะ
อันนี้คือเห็ดนางนวล
นางนวลสีชมพ
ค่ะ
สีชมพู
ู
ตัวนี้เนี่ยคือทานได้นะคะบางคนกลัวว่าเอ้
สีหวานมาก
อืม
ยทานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆทานได้เลยคือเขาโครงสร้างจะเหนียวเหนียวนิดนึงเหมือนปลาหมึก
อืม
เวลาเราไปทำอาหารเราต้องคิดว่าเอ๊ะปลาหมึกเนี่ยไปทำอะไรอร่อยแต่ที่ร้านของเรานะคะก็จะทำเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอด
อ๋อ
โอ้ทุกคนทานแล้วบอกโอ้ยเหมือนปลาหมึกจริงๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าช่วงเจนี่คือขายดีมาก
ขายดีมากแบบว่ายังไม่โตก็ต้องเก็บไปให้ลูกค้าทาน
อืม
ใช่ค่ะเก็บทั้งชุดเลยนะคะแล้วก็โยกขึ้นโยกลง
อย่างนี้
ยกขึ้นยกลงซ้ายขวา
โยกซ้ายขวาแน่
อ๋อออกแล้วเนี่ยอุ้ยง่ายมาก
อ๋อง่ายมากเลย
จะง่ายหน่อยสวยค่ะ
ดูสิ
สวยมาก
เธอไม่กล้ากินจริงๆ
จริง
จริงๆไม่กล้ากินจริงๆ
อ่าค่ะ
สีหวานมาก
ค่ะสีหวานมากค่ะยิ่งอากาศเย็นสีก็จะ
อืม
อ๋อ
ยิ่ง
อ๋
สีเขาก็จะยิ่งเข้มขึ้น
เข้มกว่านี้ ใช่ค่ะเป็น
อ
shocking pink เลยค่ะนางรมทองใช่ค่ะ
สวยมากเลยอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ
อันนี้คือสีแบบ
อ๋อจริงเหรอคุณพี่
สีของเขาค่ะเราไม่ได้ย้อมสีนะคะบางคนว่าเฮ้ยไม่กล้ากินอ่ะใช่เห็ดแบบกินได้เหรอกินได้นะคะแล้วคอลลาเจนสูงด้วย
โอ้โห นี่ใช่ อันที่เรากินเมื่อกี้ป่ะคุณพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่
ใช่ไหมอ๋อ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
ใช่ค่ะเขาจะแบบว่า ยุ่ยๆเหมือนเนื้อปลานะคะ พอเขาโตมานิดนึงพอเราจับเก็บเขาเนี่ยจะหลุดร่วงละ
อ๋อ
เราต้องรีบเก็บแล้วก็เอาไปทำอาหารอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเขาจะแบบค่อนข้างจะมีคอลลาเจนสูง
อืม
อ๋อ
อันนี้เป็นเห็ดเศรษฐกิจตัวใหม่นะคะ
อันนี้
ราคาสูง
เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการเติมเต็มโคลลาเจนให้กับผิว
กินแล้วผิวเปล่งปลั่งผิวสวยนะนะอ๋อเก็บได้เลยก็คือเหมือนกันใช่ไหมครับก็คือ
ใช่ ค่ะ เก็บได้เลยนะคะ ค่ะใช่โยกขึ้นโยกลงเดี๋ยวพี่จับคอให้จริงๆต้องสองมือ
ยกอ๋อ อ๋อโอเค อ๋อสองมือก็ได้
จับคอเพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แน่นอ๋ออุ้ยว้ายได้ไหมคุณพี่
อันนี้นิดนึง ไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องคอยสะกิด
อ๋ออันนี้
ต้องคอยสะกิด
โอ้โหอันนี้เป็นพุ่มเป็นก้อนใหญ่มากเลยอ่ะ
อันเนี้ยเพราะว่า ใช่เพราะว่าอันเนี้ยที่จะแน่นหน่อยเพราะว่าก้านเขาจะ
แน่นกว่า
อ๋
ใช่แก้นเขาจะแบบ
ใหญ่
อ
ใหญ่นิดนึงมันก็
วันนี้เราได้เห็ดสามสีแล้วนะ
สามสี่แล้ว ค่ะ
นี่นะครับเห็ดเป่าฮื้อนะครับพระเอกของเราที่บอกว่าหายากมาก
ค่ะหายากเพราะว่าเขาจะออกเดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้ง
ค่ะจริง ค่ะจริงๆเขาก็เพาะได้เหมือนเห็ดทั่วไปละค่ะเพียงแต่ว่าต้องอดทนในการรอให้เขาออกดอกให้เราทาน
แสดงว่าเราโชคดีมากนะที่เรามาช่วยเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดร้านไว้ที่ใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับพร้อมกับปักหมุด
ใช่
location ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทางช่องไปนะครับ EP หน้าเราจะกลิ้งไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ